อังกฤษ
หัวอังกฤษ
นี่ คุณครูสอนยังว่าแนะนำตัวเองภาษาอังกฤษเขาพูดว่าไง สอน ยัง
Good morning teacher.
โอ
Good morning, teacher.
เคนะ
I'm fine, thank you.
Good morning, teacher. I'm right.
อันนี้ฟังคุณลุง
Thank you.
แนะนำตัวเองภาษาอังกฤษแต่ก่อนเขาจะพูดว่า my name is ใช่ไหม
My name is การเงินบิด
No
เนียมวัน
เอามันสั้นๆง่ายๆกว่านั้น am
I'm fine,
พูดครับ
I'm fine, thank you.
thank you.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ I'm fine thank you am ชื่อเราชื่ออะไร
I'm
แปะ
ชื่อจริง
ชื่อเด็กหญิงธนัทพรสุริวงศ์กล่อมค่ะ
เออจิ๊บพูดเพราะ
I'm ธนัทพงศ์สุริวงศ์กล่อมเราชื่ออะไร
นาทีภาษาโลก
I'm ธนาทิพย์กันตะธีระวงศ์ โอเคไหมเราชื่ออะไร
เราชื่อนาอะไรค่ะ
แอมนันทนัย
I'm ธนานัทขาวจันทร์ โอเค
ได้นายได้นาย
เออดัตนาย
ชื่อเล่นอะไร ชื่อเล่นอะไร
ดีมครับพูดให้ชัดเจน
ดี
ชื่อเล่นอะไรครับลูก
ดีครับ
ดี
I'm ธนานัทขาวจันทร์ nickname nickname แปลว่าชื่อเล่น nickname ดีม โอเค เราชื่ออะไรครับชื่อ
ชื่อดีนะคะตัวเองค่ะ
ทีวี
โอเคเรา
ทีวี
อ่ะ
ที
ชื่อ
ชื่อบุญทิสางามค่ะ
ช้าช้า
ชื่อบุญทิสางามถึงค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อส้ม
พูดตามครูคุณลุงนะ I'm
แอม
แอม
บุญนิสางามพิง
นิสางามพิง
เรียกมาลน
nickname
นิดแนม
ส้ม
แนม
โอเค
แนม
มันก็สั้นๆแค่นี้
เอาฟังนะเดี๋ยวใครพูดไม่ได้ครูจะเช็คแล้วไม่ให้กินข้าว
โอเคจะไล่ทีละคนบรรทัดแรก
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวจดชื่อว่าใคร
นะ
ทำพูดไม่ได้
I'm am ก็คือฉัน
เออ
<laughs> nickname แปลว่า ชื่อเล่น
เดี๋ยวใครพูดไม่ได้
โอเคนะ ไล่ทีละคนนะลูก เอาก่อนนะลูกอันแรก I'm
ยืนค่ะยืนพูดชัด
am อะไร am อะไร ฉันชื่อ ฉันคือใคร ชื่อจริงลูก nickname พูดตามคุณลุงครับ nickname แองจี้เก่งมาก เอาอีกครั้งลูก
อ่ะแล้วแอม เพชร
nickname โอเค
เออเก่งมากเลยเดี๋ยวใครพูดได้อย่างเพชรดาเยี่ยมยอดเลย
ปรบมือให้น้องเพื่อนหน่อย
ปรบมือ
นี่แหละครับผมอยากแค่นี้แหละครับแค่
แค่นี้เออนี่เห็นไหมเนี่ยด็อกเตอร์บอกเก่งมากเลยได้แบบ
ไอ้หนูนี่
อ่า ตอบแอม ตอบแอมอะไร
อ่ะ am
แอม
nickname
พูดดิ
โอเค
เออเก่งมากเลยเห็นไหม
นี่แหละ
แต่
เอา อะไรลูก I'm
แอ
แอม
บุญนิสางามพิง
Nickname
นิกเนมส้ม
โอ้ยเก่งใช่ไหมด็อกเตอร์บอกเก่งมากเลย
อย่างนี้ เอาสิครับเอาเลย
อืม
แอม
Nickname แอม กอม
Nickname
Nickname ชื่อแป้งค่ะ
Nickname แป้งเฉยๆไม่มีชื่อเอาใหม่ลูกเอาใหม่
Nickname เร็วยืนค่ะเอาใหม่
แมว
แป้ง
เอาใหม่เลยค่ะ
แป้งค่ะ
โอเค
เออเก่ง
ใครยังไม่ทำอ่ะ
ผมครับ
เอา
น้องครับ
ทำแล้ว
ทีละคน
แอม เด็กชายวัฒน์
ไม่ต้องเด็ก
Nickname
นิกเนมโอ้
โอเคเอาเลยลูก
เราทำแล้ว เราทำแล้ว
แอม
Nickname
ไอแอม
แอม
เด็กหญิงวรดีนา
ไม่ต้องเด็กหญิงลูกแอม
เราทำแล้วครับ
เอก วรดีนาเอก
เยี่ยม Nickname
ถ้าทำแล้ว
ไม่
โอเค
โอ้ยไหนไม่มีแต่คนเก่งทั้งนั้นเลย
นี่แหละ โอเคใคร
เกียร์
อ้าวเดี๋ยว
ผมยัง
แอม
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 วงตะกอนแรงชื่อครับ
Nickname
เชียร์
พูดให้ยาวๆเลย
Nickname ด้วย
แอม
แอม วงตะกอนด้วย
วงศกรแม่จุ้ย Nickname
นี่แล เกียร์
โอเค
เออมีแต่คนเก่งอ่ะมิว
ทำไมมันเก่งอย่างนี้ล่ะ
เก่งไหมคะเอ้ยเก่งจังอุ้ยด็อกเตอร์บอกเก่งจังเลยอ้าวมิวค่ะเหลือมิวค่ะ เออดังๆเอาแอม
อะไร
Nickname
เรายังหนี
Nickname อะไรล่ะ
นิ้วค่ะ
พูดใหม่ยืนใหม่ แอม
แอม เด็กหญิงเป็นวิชาจันทร์ค่ะ
Nickname
Nickname มิวค่ะ
เออเยี่ยมยอดเลยไหมมีแต่คนเก่งทั้งนั้นเลย เมื่อกี้ว่าจะไม่ให้กินข้าวเป็นบางคนอ้าวกลับพูดได้หมดทุกคน
ปุ๊กยังไม่ได้พูดเหรอครับ
ปุ๊กพูดแล้ว
โต้แล้วเอ้ยโต้พูด
โอเคจำได้นะ
ตัวอย่าง
เดี๋ยวเอาไปเอา
ตัวอย่าง
หันหน้าไปทางกล้องหน่อยนะ อาม
แอม อามสิริภาพรพุ่มพวง
นิกเนี่ยต่อ
นี่ผม
Nickname นุ่น แอม
Nickname อะไร
Nickname นุ่น
นะครับ
แอม
ไม่นะเอาไม่
เด็กหญิงธนัทพร
ได้เลยครับ
เอาเลย
เอาเลยครับ
นั่งลงจุฑามาศลูกศิษย์เธอไม่อยู่อีกแล้ว เอาเลยครับ แอม
Nickname
แอมแอมไม่เอาภาษาอังกฤษละพอเธอไม่อยู่ก็ไม่ไหว
ไม่ฟังใช่ไหมคนไหนจะจับโยนลงน้ำเลย
เอาแอม ชื่อจริงอะไรล่ะ
แอม
ดับ
Nickname ไม่เราจะพูดภาษาอังกฤษแล้วไม่มีภาษาไทย
ไม่ครู เอามา
แอม
แอม
แอมนัท แอมนัทอะไรล่ะแอม พูดดังๆแอม นัท
ดึงผ้ากันแม่
นัทอะไรล่ะ
ไม่เรียนห้ามขึ้นชิงช้าต่อ อย่าส่งกลับโรงเรียน
Nickname Nickname ไม่เอาสิตามครูสิ nickname
นิกแหน
รีบนั่งเข้าเดี๋ยวได้กินข้าวกัน
ไม่ผมชื่อดีม nickname ดีม
ก็ผมบ้างครับ
พอ
เรียนหมดแล้วค่ะ
ยังไม่ถึงเวลากินข้าวต้องอดทนต้องมีวินัย
ครับอยากกิน
แล้ว ทีนี้
ครับอยาก
พูดแล้ว ทีนี้นะ ฟังคุณครู เราบอกชื่อจริงเป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว
นี่
ใช่ปะ
บอกชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว
เดี๋ยว
เก่งถือว่าเก่ง
เออ
ทีนี้ต่อไป
เก่ง
บอกอายุได้ไหม
อายุ
ต่อไปบอกอายุ
วันนี้วัน
one two หนูอายุเท่าไหร่
ดูเจ็ด
7เท่าไหร่ภาษาอังกฤษว่าไง
เป๊ะ
พูด
เป๊ะ
one two three four five six
วันหนึ่ง two สอง three
4
four
5
five
6 7 7
ใคร
8 9 10 10
โอเค ใครอายุ7ขวบ seven seven ยกมือ
เจ็ด
ใครอายุ8ยกมือ eight โอเคเรา eight นะ
จำไว้นะ
ภาษาอังกฤษเขาบอกว่าอายุ7ขวบเขาพูดว่าไงพูดว่าเซเว่นอย่างเดียวได้ไหม
ได้
ไม่มีใครรู้
ค่ะไม่ได้
พูดตามคุณลุง seven year old
7 year old
ไอ้หนุ่มนั้นคนเดียว 8 year old
จำไว้นะ
เดียว
โอเค
เขาพูดว่าอะไร
8 year old
ไอ้หนุ่มคนเดียวทีละคน seven year old
7 year old
seven year old
จำไว้ด้วยนะ
seven year old
7 year old
โอ้มันเก่งเว้ย
7
seven year old
7
เซเว่น
seven
7 year
จำไว้ด้วยนะเอาน้องมิ้ว 7 year old จำไว้ด้วยนั่งให้ดีค่ะไม่เอา 7 year old
7 year old
จำไว้ด้วย
8 8 year old
อืม
seven year old
7 year old
7 year old
อ่า
7 year old 7 year old 7 year old
นี่ลูกศิษย์ครูเจอว่ามันเก่งอย่างนี้นะ
7 year old
เก่งเหมือนครูเลย
เ
ทีนี้บอกอายุได้แล้วใช่ไหม
ได้
อายุ7ขวบอายุ8ขวบบอกได้แล้ว
แกไม่ได้8 ขวบนะ
จบยังไม่จบเดี๋ยวฟังต่อ
7 year old 8 ขวบ
เรียนอยู่ที่ไหน
วัดเขาพระ
ภาษาอังกฤษมันว่ายังไง
อายุ
เรียนเขาเรียกว่า study เคยได้ยินไหม
ปาร์ตี้
Study at Khao Pra School School แปลว่าอะไร
ทำไมไม่ค่อยไป
School แปลว่าอะไร
วัด
School แปลว่าโรงเรียน
วัด